อีหอยนะออกปวงเสียงปวงตาเราอะไม่ชงจังตัวเยไฟ <laughs> อีหอยนะเยตอตาหมั่งเยดีออกที่ตัวเยตอตาหมั่งเยดีอีจันนะเยเปียวโฮโลนะกะฮานะเป็นบ่ออยที่ตามบัวตอมีหมั่งอีหอยอบัวตาห่อนะบ่ออยที่ตามบัวตาหมั่งฟัดเตกะเนี่ยอบัวห่อตัวจังช้ำก็ไตอะมันกันนะบัวมังกันนะบ่ออยตอนจริงด่างจวงอะนี่ตัวนะไออีจะหังก็ตัวไออะมันกะที่ตามบัวไอมีมังว่ากันหยุ่งเปียวอ่ะบัวหมั่งแล้วจะมัวเปียวอ่ะมังกะเปียวป้วงเลยมังกะเนี่ยยันยันเจียหยุ่งเมียมาก็กามเนี่ยไปเอียจุ้งยันเจียจวงตาที่ตามบัวไอตาหมั่งนะบัวเยต้นเชอรี่หวานไฟมานัวเชอรี่เนาะที่ตามบัวแกะยันกะเนี่ยนี่เปียวอ่ะนี่เปียวขนาดเนาะยันกะกำกำซุยไปซุยกระช้ำบัวตะมังกะนี่ปูอ่อนปูเปียวอันกระช้ำอันกระซีมังกะนมต่อโอ้ยซีตัวช่วยก็มังกะนี่ไอ้ตอนตะมังนะมะมงตัวไฟก็อีจันจะช่วยเปียวว่ามังกะปันหิวหรอนะหิวมะมงพอจวงช้ำก็ไต่จุ้งหิวตัวหิวบัวที่แต่ไอ้ตอนมีมังกันยุงเปียวนะอ๋อยุ่งนะจันนะว่าเหี่ยวเนาะเหี่ยวพีชเนาะอ๋อมังกะนี่ช่วยเปียงโลเปียงไฟเนี่ยสีชมพูนะช่วยก็แต่อะมังกะบอกอุ้ยช้ำก็นะมังกะปุงเปียงช่วยก็หรอนะนี่บัวแอมปวงมะมงแต่โลบัวมามะมงกินช้ำก็มังกะมังนี่เปียวขอยู่อะวะอุ้ยมันก็ช่วยก็นะตั้งแกงเจงอะมะมงอะที่ตาบัวแองมีหมังไปที่ตาบัวมีหมังกันอยู่เปียวน่ะนี่นะบัวเย่มานุนนะจวงโลจังตู้เจียนอมะแต่มานุนมันตั้งเปียนอมปูงอย่ามานุนนะตาน้าบัวเยน้อยหน่าเนาะออกมันกันนี่เปียวมันกะเปียวตอนไฟไงด่างบัวจวงว่าจุ๊กแค่ช่วยเปียวอ่ะอีจันนะจะช่วยเปียวเนี่ยมาบัวแก้ยันเจียจุนอะไรนะ น่ะมาจุงน้อยหนานะกะด่างว่ากินไฟไอเนี่ยตัวนะอีจากโฮก็แต่นะหังมันกะหังหังนะมันกะนะชวดเปียวโลชวดนะไฟอารัมชวดหรอป่ะมันปวดเปียวยานจุงอะไฮแกงชวดบ่ <laughs> ที่ทำบัวมันกับบัวอะโวคาโดฮะหรอด่างบัวจังจวงว่านิ้นแต่นะหังมันก็อีจะหังหังอะนจุงเฉาจุงตัวบัวจวงปัวจุงอ๋อใบจันเหลืออีจุงให้มาจุงไตอ่ะบัวแอมามะมงนะมากะมะมงกี่ช้ำก่อนนะมันจุงอ๋อแอมาหาจุงนะยุ่งนะเป็นจะฝรั่งเนี่ยมะมงนะออกมาก็โหโหนี่โหก็ไตอะนะบัวแอมกะหามปูงนะมะมงอ่ะกี่ช้ำสุดนะแต่ตรงมะมงจ่วงตู้ช้ำติงอ่ะแอบนะเฮียลิ้นจี่เฟาะอาลัมโฮอ่ะอาลัมโฮ <laughs> โฮอ่ะเหรอปังแค่ชวดเปียวมันกะเดี๋ยวแอมบัวมาหายนางงออ๋อนางงอนะชวดเปียงอ่ะนะอีหอยนะบัวหมั่งบัวเยต้นไม้แต่ไหนตลอดบัวจนเปียวอ่ะกินช้ำกันนะตัวหล่อที่ตามบัวจนเปียวอ่ะ <laughs> เนี่ยต้นไม้นะป่ากิงโฮหาหรอนะเนี่ยเปียวชวดที่แต่แก้หยันตัวนะ